สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ตอนแรกครับ แรงนี้ครับบ่าวตึงกับผ้าพี่ผ้าน้องครับ มาเบิ่งงัว แม่ลูกครับพี่น้องครับงัวแม่ลูกครับ แม่ท้ายสูงร้อยสี่สิบครับพี่น้องครับงัวลูกแรกครับ ลูกเพิ่นเป็นลูกของช็อกโกแลตครับ ใบหลอดบ่ได้มาให้นำครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงแรงครับบ่มีแดดเด้อครับเด้อช่วงแรงนี่ครับ ลูกไว้สามเดือนครับสามเดือนนิดๆนี่แหละครับแม่ถ่ายสูงร้อยสี่สิบครับพี่น้องครับ เป็นง่วงงามครับพี่น้องครับโคมนี่ครับ บ่าวตึงเปิดไว้ครับ ห้าหมื่น สามพันครับพี่น้องครับงัวสดแห้งครับ งัวใส่ใหญ่ครับตัวนี้ครับงามๆครับงัวลูกแรกครับพี่น้องครับ เพิ่งได้ลูกตัวแรกครับ กีบเล็บขอเท่างามครับ แม่นมสีเต่าครับ แข้งขาประกันให้ครับพี่น้องครับ สิบหามือครับ ว่าลูกแรกสดๆเลยครับ นี่ครับหน้าตาแม่ครับ จมูกสีดำครับบ่ฉีกบ่แหวงครับ โอ้ลูกหิวนมแห้งครับพี่น้องครับ ลูกลอยออกคอกเหมือนกันครับ น่าสนใจครับโคมนี่ครับ หาหมื่นสามครับพี่น้องครับส่งฟรีร้อยโลครับต่อรองได้อีกครับพี่น้องครับ ถึงว่าโคมแรกครับสำหรับคำนี้ครับ เพศสีดำครับ พวงหางดำครับ ใครสนใจก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับพี่น้องครับค่ำคืนนี้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งงัวโคมที่สองกันเลยครับโคมนี่หาหมื่นสามครับพี่น้องครับถ่ายสูงร้อยสี่สิบครับงัวลูกแรกครับ ทกถอนประกันให้สิบหามือครับไปเบิ่งงัวโคมที่สองกันเลยครับโคมสองราคาเบาๆครับพี่น้องครับ มาเบิ่งงัวโคมที่สองครับเป็นงัวไทยกลางครับแม่ถ่ายสูงร้อยยี่สิบเจ็ดครับพี่น้องครับ เป็นงัวลูกสองยืนครับตัวนี้ครับเป็นงัวลูกตัวที่สองครับ แม่เพิ่นสมแล้วครับเมื่อวานครับสมกับพอพริกแดงครับตัวนี้บ่าวตึงสมให้เองครับพี่น้องครับ สมวันที่หกครับพี่น้องครับ คมนี้ราคาเบาๆไปเลยครับพี่น้องครับสามหมื่นสามพันครับจัดไปเลยครับสามหมื่นสามพันครับ แม่บ่าวตึงผสมให้แล้วครับเป็นงัวลูกสองครับตัวนี้ครับ แม่นมซีเต่าครับพี่น้องครับน่าสนใจครับโคมนี้ราคาเบาๆครับ สามหมื่นสามพันครับ ลูกสาวไว้สองเดือนกว่าครับตัวนี้สงสัยสิเป็นปีละลูกครับ เพราะว่าให้ลูกทีแห้งครับแม่เพิ่นได้ขึ้นแล้วครับเมื่อวานครับ บ่าวตึงสมให้เรียบร้อยครับโคมนี้ครับสามหมื่นสามพันครับเป็นงัวโคมที่สองครับ สำหรับแรงนี้ครับพี่น้องครับ กินยากินเฟื่องดีครับบ่หิครับพี่น้องครับงัวลูกสองครับ น่าสนใจครับโคมนี้ครับสามหมื่นสามพันครับผู้ใดต้นทุนหน่อยครับราคาเบาๆครับ ส่งฟรีได้อีกร้อยโลครับพี่น้องครับ ราคาลดแลกแจกแถมครับเป็นงัวไทยกลางครับ ลำโตลำชิงดีแห้งครับโอ้ลูกสาวครับพี่น้องครับ ไปสองเดือนจะสามเดือนแล้วครับนี่ครับน้อยๆนี่ครับ เบิ่งครับ สามหมื่นสามพันนะครับงัวโคมนี่ครับประกันทกถอนให้สิบห้ามือครับ งัวอยู่บ้านนาวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับของงัวเบาตึงครับ แม่สมให้แล้วครับ สมมือว่านครับพี่น้องครับกับพอพริกแดงครับตัวนี้เบาตึงสมให้เองครับกับมือเลยครับ เป็นงัวโคมที่สองครับ ใครสนใจก็โทรหาเบาตึงได้ครับพี่น้องครับโคมนี้ครับเพจสีดำครับพ่วงหางดำครับ นมสีเต่าติงบ่มีครับโคมนี้ครับเป็นงัวไทยกลางครับพอดีเลี้ยงครับโคมซ้ำนี่ครับพอดีเลี้ยงครับ และก็ราคาบ่แพงนะครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี้ครับ สามหมื่นสามพันครับพี่น้องครับ คำมากก็เริ่ม หินเริ่มยุ่งหลายแล้วครับพี่น้องครับ เริ่มอ่อนอัวกันแล้วครับงัวครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงก็คงจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ พบกันอีกคลิปหน้าครับมื้ออื่นครับ สวัสดีครับผม